สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารีวิวคอล่าของน้องแมวนะคะ พอดีว่าซื้อมาจาก Shopee นะคะ มาดูเลยค่ะ ซื้อมา2อย่างค่ะ ประโยชน์นี้ก็ป้องกันน้องแมวเลียแผลนะคะ ถ้าน้องแมวของเรามีแผลผ่าตัดหรือแผลทั่วไปก็ป้องกันได้ค่ะ
แมวน่ารักจังเลย
น่ารักไหมน่ารักไหม
น้องสุกใส่ไซส์
เอาเข้าไปอีกเอาค่ะ
M
รูดให้ดูหน่อยสิที่รูดเข้ารูดออกนะ
เนี่ยมันจะมีตัวล็อกเนี่ย
ตรงนี้นะคะมีตัวล็อกตรงนี้นะคะดึงเข้าดึงออกได้นะคะทุกคน
ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็ ปรับได้แต่อันนี้น้องสุกไซส์
ปรับได้ตามขนาด
M นะคะเขาจะมีขนาดอยู่ว่าไซส์ M เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ได้
ดูค่ะทุกคนดูค่ะเลียแผลไม่ได้แล้วอุ้ยดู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 อุ้ยมานี่มานี่
มาลองใส่อีกตัวนึงลูก
<laughs> มานี่มานี่อ้าวนี่นะคะ
เห็นเด็ด
อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ไซส์ M เหมือนกันเนาะ
ไซส์ M ให้สุก
สั่งมาจาก Shopee นะคะทุกคนอ้าวถอดตรงนี้ออกก่อนค่ะวิธีถอดโอ้ยถอดง่ายถอดง่าย มาดูตัวนี้นะคะ ทุกคน มาดูตัวนี้ค่ะโอ้ฉลากก็ไม่เอาออกค่ะ
ลองก่อนไง
ให้ดูก่อนลองก่อนนะคะ ทุกคนโอ้ยดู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  โอ้ ตรงนี้นะคะ
อันนี้ก็เรียนไม่ได้
มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ผึ้งน้อย เป็นผึ้งน้อยผึ้งน้อย โอเคแล้วค่อยเอาฉลากออกโอเคอันนี้ก็โอเค
โอ้น่ารักน่ารัก
สุกใส่ไซส์ M
<laughs> หนักหัวไหม ไม
ตัวนี้ไม่มีการเหลือสุกใส่ไซส์
่
M ใช่
<laughs> โอ้น่าสงสารไหมทุกคน ไม่เป็นไร ใส่ โอ้ไม่ชินค่ะทุกคนไม่ชิน
มาใส่ตัวนี้ดีกว่า
เอาใส่ตัวนั้นดีกว่าเนาะอันนี้มันใหญ่
อันนี้ก็ไว้ตอนนอนก็ได้ไว้สลับกันกับตัวนี้เวลาตัวนี้เปื้อนเอามาแล้ว
มันใหญ่กว่า แล้วเราเปลี่ยนเนาะเอามา
มา
เอามาเลยเอามาเลย ใส่ตัวนี้ค่ะทุกคนใส่ตัวนี้ใส่ยติโอ้ยเอาลูดเข้าลูดเข้า
นี่นะคะทุกคนใส่แล้วก็เดินเหินสะดวกนะคะทำกิจกรรมต่างๆก็ได้ค่ะ อยากออกไปข้างนอกค่ะทุกคน เดี๋ยวจะ ให้ออกไปข้างนอกให้ดูกินน้ำกินข้าวได้ไหมนะคะ อันนี้ก็เล่นก่อนค่ะทุกคน ดูว่าสะดวกไหมสะดวกมากค่ะ
ก็ยายขึ้นมาเบิ่งดู ไปลงเนี่ยไปลง
โอ้ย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 ตังจะแย่งกันทุกคน
พี่ถังคิดว่าเป็นของเล่น
โอ้เอาลูก เอาแบบไหนดีโอ้ตัวนั้นก็สนใจ โอ้ มันเบานะคะทุกคนแล้วมันก็เดินเหินสะดวกอันนี้มันก็ รัดหน่อยอึดอัดหน่อยถ้าหน้าร้อนก็โอ้ สงสารแมวค่ะ ไม่สนใจเลยเหรอไม่สนใจ <laughs> ลูดค่ะทุกคนต้องดึงให้แน่นนะคะไม่งั้นหลุดค่ะโอ้เดี๋ยวดึงให้ใหม่ดึงให้ใหม่ลูกดึงให้ใหม่ <laughs> ดึงเข้านิดนึงค่ะทุกคน ไม่งั้นหลุดแน่ดูวิธีนะคะทุกคนดูวิธีนะคะทุกคน
แค่สวม
เอาสวมเข้าไปเลยแล้วก็ดึงค่ะดึงดึงตรงไหนตรงไหนตรงไหน
สวมแล้วก็
ตรงไหนตรงไหนเอาให้ดูหน่อยเดี๋ยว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 
นี่ไงแค่กด แค่กด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่กดแล้วก็ลูด
ลูดเข้าไปเลยค่ะ เอาแน่นนิดนึงไม่เป็นไรมันนิ่มอยู่ไม่งั้นมันหลุดค่ะ นะคะทุกคน
ชิดแล้วเหรอ
มันหลวมจ้ะ ต้องเอาเข้าอีกจ้ะ โอ้เดี๋ยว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  ล็อกอีก ชิดเลยค่ะ ชิดเลยนะคะ
ชิดแล้วโอเค
โอเค โอเคโอเคโอเค
จะออกไปทำไมลูกเดี๋ยวพี่ถังก็เห็นอีก
น่ารักไหมคะทุกคนโอ้ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
อย่าออกไป
เอาไงดีฮะ
อย่าออกอย่าออก
ออกไม่ได้เดี๋ยวพี่ถังจัดการพี่ถังชอบ เดี๋ยวโอ้ยหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวค่ะทุกคน หิวข้าวหิวข้าวเอาจะดูนะคะต้องระวังนะคะทุกคนเวลากินน้ำต้องจับด้วยนะ ไม่งั้น
ไปลงแล้วถังแล้ว
นี่ค่ะทุกคน กินน้ำได้นะคะทุกคนกินน้ำได้ปกติเดี๋ยวจะให้กินข้าวนะคะทีนี้ ซักได้ค่ะทุกคนเป็นผ้านิ่มเนาะ ซักตากได้ค่ะ ข้างหน้าค่ะทุกคนเป็นไงคะก็เอาค้างไว้ตรงนั้นนี่นี่เกือบเปียกเกือบเปียกแต่ไม่เปียกนะคะทุกคนเอาให้กินข้าวกินข้าวค่ะทุกคน ดูดูดู ไม่เปียกนะคะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะค้ำตรงที่ใส่น้ำค่ะ เอาลูกมากินข้าวเร็ว ดูนะคะสะดวกค่ะทุกคนใส่อันนี้แล้วสะดวกค่ะ ไม่เหมือนตัวนั้นเนาะตัวนั้นรัดตูดค่ะ เอาดูค่ะทุกคนดูค่ะ ดูค่ะ <laughs> เอาชี้ละชี้ละชี้ละ โอ้สะดวกจริงนะใช้อันนี้สะดวกจริงนะ ตัวนั้นมันอึดอัดไง ฉี่ก็แบบผูกชุดค่ะทุกคนต้องซัก ไม่งั้นเหม็น เสร็จแล้วทุกคนเอากรบกรบกรบ <laughs> เอาไม่กบกบไม่เป็นอีกเหรอโอ้เอากบแบบไหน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 ลูกเอากบกบเข้าไปกบลูก มันยากเนาะ เอา
ต้องดมไงดูว่ามีกลิ่นก็ต้องกบ
ไม่มีกลิ่นเหรอลูกไม่มีกลิ่นเหรอเอามากินข้าวมากินข้าวมากินข้าวทีนี้
ทานมัน
เอามากินข้าวเร็ว
ลูกไหนลองเข้ากล่องให้ลูก เอาได้อยู่แล้วเพราะว่ากล่องมันเป็นอย่างนี้
ไม่เลอะนะคะทุกคนเพราะว่าตรงส่วนล่างมันนะคะมันจะอันนี้ดันตัวนี้ค่ะ
แต่เราอยู่แต่ในบ้านออกไปข้างนอกได้มันสกปรกลูก
ต้องอยู่ในบ้านไม่ให้ไปไหนอยู่แล้วแผลยังไม่หายมาแล้วบางตัวมาแล้ว
ตัวล่างอยู่
มาแล้วบางตัวมาแล้ว น่ารักไหมคะทุกคน หนูน้อยแมวน้อย
ไปลูกทางนี้แม่ลงไป
อ่ะพอวันนี้ก็พามารีวิวนะคะรีวิวการใช้ค่ะใช้ได้สะดวกมากเลยค่ะทุกคนเบาด้วยแล้วก็เดินเหินทำกิจกรรมได้สะดวกค่ะทุกคนสั่งมาใช้ดูนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ค่ะ เดี๋ยวจะแนบผลิตภัณฑ์ให้นะคะ สะดวกค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ดื่มน้ำนะคะทุกคน เล่นได้สะดวกกิน ขับถ่ายได้สะดวกค่ะทุกคน สะดวกมากค่ะวันนี้ก็ พามารีวิวแค่นี้นะคะ พาสุขดีขึ้นแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวต้องใส่ก่อนนะคะไม่งั้นจะเลียแผลค่ะโอ้ใส่ตัวนี้แล้วก็นอนสะดวกเลยนะไม่งั้นมันจะเลียแผลค่ะทุกคนจะให้ดูนะคะเห็นไหมคะ ไม่งั้นจะเลียตรงนี้ค่ะต้องใส่ตรงนี้ใส่คอละโอ้เท้าจะถีบออกอะนะไม่เอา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  ไม่เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามารีวิวการใช้คอร่านะคะประโยชน์ก็คือว่าการเลียแผลค่ะ แมวบางตัวที่เป็นแผลหรือว่าผ่าตัดนะคะ ก็เอาตัวนี้มาใส่สะดวกเบาด้วยค่ะถ้าใส่ชุดเป็นชุดก็มีนะแต่ว่าอาจจะอึดอัดนะคะแล้วก็แล้วแต่สะดวกในการใช้เนาะวันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ